สวัสดีครับ หมอโทนี่นะครับ วันนี้กำลังจะไปงานรับรางวัลนะครับของ GOURI นะครับ ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นคอลลาเจนจากเกาหลีนะครับ ตอนนี้อยู่กับ หมอหนึ่ง นะครับ แล้วก็น้องเอี้ยง เป็นไงน้องเอี้ยงสวยไหมสวยไหมสวยไหม เดี๋ยวไปดูกันนะเราอะนะครับ Doctor Tony นะครับ ได้รางวัลนะครับ ในฐานะที่ใช้นะครับผลิตภัณฑ์ GOURI เนี่ยเป็นหนึ่งในคลินิกที่ใช้เยอะที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ วันนี้งานจัดกันที่ Four Seasons เนอะตอนนี้ก็เพิ่งเสร็จคนไข้นะครับหกโมงกว่า เพราะว่าคนไข้วันนี้เยอะมากเลย ก็กำลังไปที่โรงแรมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ถึงในงานแล้วนะครับกำลังจะเดินเข้าไปนะครับ อยู่กับ น้องเอี้ยงแล้วก็ หมอหนึ่งนะครับ ฮัลโหล โอ้โห
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชุดของนั้นเปล่าแอนนาเสืองามเอี่ยมหรือเปล่า
ไม่แอนโทเนียเต้าอัน ตอนนี้แอนโทเนียเต้าอันเลย
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
คุณหมอ
มาแล้วครับ
คุณหมอหล่อมากค่ะ เชิญได้เลยนะคะ ด้านหน้าได้เลยนะคะ
เชิญด้านหน้าได้เลยนะครับ สำหรับรางวัล Top Spender GOURI of the Year
ดรโทนี่ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ วู้
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ โอเคค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ สวย